คลื่นอารมณ์ในยุคแห่งการเปลี่ยนผ่าน วิธีรับมือในวันที่ทุกคนถูกกระตุ้น สวัสดีเหล่าผู้ทำงานแห่งแสง ผู้ยืนหยัดอย่างมั่นคงทุกท่าน เราคือสภาแห่งแสง และเรากลับมาพร้อมกับสารแห่งความสงบ และความกระจ่างชัด ท่ามกลางคลื่นพลังงานที่ปั่นป่วน ซึ่งท่านกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ ในห้วงเวลาปัจจุบันนี้ หลังจากการเปิดประตูมิติ เก้าทับเก้าทับเก้า ที่ทรงพลัง การชำระล้างครั้งใหญ่กำลังดำเนินไปทั่วทั้งดาวเคราะห์ ท่านไม่ได้จินตนาการไปเอง อารมณ์ของผู้คนกำลังพลุ่งพล่าน ผู้คนทุกคนแห่งกำลังถูกกระตุ้นโดยสิ่งที่พวกเขาไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ โดยบาดแผลที่พวกเขาคิดว่าได้เยียวยาไปแล้ว และโดยโลกที่ยังคงกดลงบนจุดที่เปราะบางที่สุดของพวกเขา สารในวันนี้มีขึ้นเพื่อมอบมุมมองที่สูงกว่า และเครื่องมือที่ใช้ได้จริง เพื่อให้ท่านสามารถเป็นดั่งประภาครที่มั่นคง ท่ามกลางพายุอารมณ์ของส่วนรวม หนึ่ง เบื้องหลังของพายุอารมณ์ เหตุใดทุกสิ่งจึงปะทุขึ้นในตอนนี้ สิ่งที่ท่านกำลังประสบพบเห็นอยู่นี้ ไม่ใช่ความอ่อนแอของมวลมนุษย์ แต่มันคือปรากฏการณ์ของการชำระล้างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อพลังงานแสงความถี่สูง ได้หลั่งไหลลงมาสู่โลกอย่างต่อเนื่อง มันได้ทำให้ทุกสิ่งที่เคยถูกฝังกลบไว้ ไม่สามารถถูกซ่อนได้อีกต่อไป วิธีเก่าใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป ความโกรธ ความเศร้า ความขับข้องใจ และความกลัว ทั้งหมดนี้กำลังผุดขึ้นมาสู่พื้นผิว เพราะวิธีการเดิมๆในการกดทับหรือหลีกเลี่ยงมันนั้น ใช้ไม่ได้ผลแล้วในคลื่นความถี่ใหม่นี้ การตื่นรู้ของส่วนรวม เบื้องหลังฉากที่ท่านเห็นคือ การตื่นรู้ครั้งใหญ่ของจิตสำนึกร่วม ที่กำลังผลักดันอารมณ์เหล่านี้ให้ขึ้นมาสู่พื้นผิวเพื่อรับการปลดปล่อย สำหรับผู้ที่ยังไม่ตระหนักรู้ มันให้ความรู้สึกเหมือน ชีวิตกำลังพังทลายลง แต่ความจริงแล้ว โปรแกรมเก่าต่างหากที่กำลังพังทลายลง เพื่อให้สิ่งใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้น นี่คือกระบวนการล้างพิษทางอารมณ์ของดาวเคราะห์ และท่านผู้เป็นชาวแสง คือผู้ที่มาที่นี่เพื่อเป็นสักขีพยานและยึดเหนี่ยวแสงสว่างในระหว่างกระบวนการนี้ สอง ศิลปะของการเป็นผู้สังเกตการณ์ที่เปี่ยมด้วยความรัก เข็มทิศนำทางสามประการ ในช่วงเวลาที่เปราะบางเช่นนี้ เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่ท่านจะต้องนำทางตนเองด้วยสติและปัญญา นี่คือแนวทางปฏิบัติเพื่อรักษาความสงบภายในของท่าน อย่ารับมาเป็นของตน เมื่อผู้คนถูกกระตุ้นและแสดงอารมณ์รุนแรงออกมา ส่วนใหญ่แล้วมันไม่เกี่ยวกับท่านเลย พวกเขากำลังตอบสนองต่อเงาและบาดแผลจากอดีตของพวกเขาเอง ท่านเพียงเป็นจอภาพยนตร์ที่พวกเขากำลังฉายหนังเรื่องเก่าของตนเองออกมา การตระหนักรู้ในข้อนี้จะช่วยให้ท่านถอยออกมาจากสถานการณ์ และไม่นำพลังงานลบนั้นเข้ามาในสนามพลังงานของท่าน อย่าเติมเชื้อเพลิง พลังงานมักจะดึงดูดพลังงานชนิดเดียวกัน ความโกรธมักจะมองหาความโกรธเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิง การที่ท่านตอบสนองต่อไฟด้วยความสงบและความเป็นกลาง คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการหยุดยั้งวงจรนั้น มันเปรียบเสมือนการสาดน้ำลงบนกองไฟ แทนที่จะราดน้ำมันลงไป จงปกป้องสนามพลังงานของท่าน หากท่านไม่ระมัดระวัง พายุของผู้อื่นอาจดึงท่านเข้าไปในสถานการณ์เลวร้ายที่ไม่ใช่ของท่านเลย จงฝึกฝนการสร้างเกราะป้องกันทางพลังงานทุกวัน เช่น การจินตนาการว่ามีฟองสบู่แห่งแสงสีทองคำห่อหุ้มร่างกายของท่านไว้ หรือการตั้งเจตนารมณ์ในทุกเช้าว่า ข้าพเจ้าขอรับและส่งมอบเฉพาะพลังงานแห่งความรักและความจริงเท่านั้น สาม เข็มทิศแห่งความเมตตา การแยกแยะระหว่างความเห็นใจกับการยอมเป็นพรมเช็ดเท้า ความเมตตาคือพลังที่ยิ่งใหญ่ แต่ความเมตตาที่แท้จริงนั้นแตกต่างจากการยอมให้ผู้อื่นมาทำร้ายท่าน ความเมตตาที่แท้จริงคือ การที่ท่านสามารถมองเห็นบาดแผลที่อยู่เบื้องหลังความโกรธของผู้อื่น และสามารถเว้นพื้นที่ให้พวกเขาได้เผชิญหน้ากับความเจ็บปวดของตนเอง โดยที่ท่านไม่ต้องรับเอาความเจ็บปวดนั้นมาเป็นของตน ท่านสามารถรักผู้อื่น และยังคงมีขอบเขตที่ชัดเจนได้ ท่านสามารถเข้าใจความเจ็บปวดของพวกเขา และยังคงปฏิเสธที่จะถูกลากไปในความโกลาหลนั้นได้ การกล่าวว่า ฉันเข้าใจว่าเธอกำลังเจ็บปวด และฉันไม่อนุญาตให้เธอพูดกับฉันด้วยวิธีนี้ คือตัวอย่างของการแสดงความเมตตาต่อทั้งตนเองและผู้อื่น สี่ ของขวัญที่ซ่อนอยู่ในแรงกระตุ้น จุดกระตุ้นคือครูของคุณ และที่สำคัญที่สุด หากท่านพบว่าตัวท่านเองถูกกระตุ้นโดยคำพูดหรือการกระทำของผู้อื่น จงอย่ามองว่ามันคือความล้มเหลว แต่มันคือของขวัญอันล้ำค่า จุดกระตุ้นคือครูที่มาชี้ทาง มันกำลังชี้ไปยังจุดที่ท่านยังคงแบกรับน้ำหนักบางอย่างไว้ จุดที่ท่านอาจหลงลืมที่จะรักตนเอง และจุดที่การเยียวยายังคงรอคอยท่านอยู่ ดังนั้นเมื่อถูกกระตุ้น จงหายใจ ก้าวถอยหลังออกมาสักก้าว แล้วถามตนเองด้วยความรักว่า สถานการณ์นี้กำลังสะท้อนให้เห็นบาดแผลที่ลึกกว่าอะไรในตัวฉัน ฉันเคยรู้สึกเช่นนี้เป็นครั้งแรกเมื่อไหร่ การทำเช่นนี้จะเปลี่ยนช่วงเวลาที่เจ็บปวดให้กลายเป็นโอกาสอันทรงพลังในการเยียวยาตนเอง จงจำไว้เสมอว่า ความโกลาหลที่ท่านเห็นอยู่บนพื้นผิวนี้ เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระบวนการตื่นรู้ที่ยิ่งใหญ่กว่ามาก ซึ่งหลายคนยังมองไม่เห็น การที่ท่านรักษาความสงบภายในไว้ได้ คือการรับใช้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่ท่านสามารถมอบให้กับโลกในขณะนี้ เพราะสันติสุขของท่านคือสมอเรือสำหรับส่วนรวม ท่ามกลางคลื่นลมแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ สุดท้ายนี้ แอดมินขอขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการสนับสนุน และทุกกำลังใจจากเพื่อนๆนักเดินทางทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นการมอบพลังงาน ผ่านการรับชมรับฟัง หรือการร่วมสนับสนุน ผ่านบัญชี กดปุ่ม Thanks หรือสมัครสมาชิก ทุกรูปแบบที่ท่านมอบให้ ทุกสิ่งล้วนงดงาม และเป็นกำลังใจที่หล่อเลี้ยงช่องแห่งนี้เสมอมา ขอให้พลังงานแห่งการให้นี้ ได้ร่วมกันขยายแสงสว่างออกไป สู่ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ